Hilux Revo ดีแคมเปญดี โปรดีต้องมีต่อ ดอกเบี้ย 0% 84 เดือน ประจำเดือนธันวาคม ผ่อนแรงด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นแบบค้ำโช้คนั่นเองเห็นไหมครับ ของทุกอย่างที่เซลล์พจน์แถมให้ลูกค้านะครับ บอกได้เลยว่าเป็นของแท้นะครับจากโตโยต้านะครับแคมเปญมอเตอร์โชว์แคมเปญดีที่สุดนะครับ ดอกเบี้ย 0% 84 เดือน จองและทำสัญญาภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับเซลล์พจน์นะครับโตโยต้านครธนเทพารักษ์นะครับซึ่งวันนี้เราจะมี 2 part ด้วยกันนะครับสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีลูกค้าสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งและ หลากหลายเรื่องราวกันทีเดียววันนี้เราจะมาขจัดข้อสงสัย และแน่นอนวันนี้นะครับผมมีนัดส่งมอบรถลูกค้าคุณบุญยิ่งนะครับ นี่เช่าด้านหลังของผมนะครับ ในส่วนของ Hilux Revo Prerunner 2.4 High นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนเอกลักษณ์โดดเด่นของรุ่น High และอุปกรณ์ของแถมของคุณบุญยิ่งนะครับ ซึ่งลูกค้าดาวน์ 20% ว่าจะได้รับอุปกรณ์ของแถมอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมนี่เริ่มต้นนะครับจากด้านหน้านะครับ เอกลักษณ์โดดเด่นของรุ่น 2.4 High Prerunner นะครับ กล้องมองภาพรอบคันนะครับผมก็เรียกว่า PVC นะครับ Panoramic รอบคันกันเลยทีเดียว ซึ่งช่วยให้รถคันนี้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตอนถอยจอดด้านข้างนะครับ หรือว่ารถมาจากด้านหลังนะครับ เราสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางกันเลยทีเดียวนะครับ เอกลักษณ์ในจุดที่2นะครับก็คือกุญแจรุ่นนี้นะครับเป็นแบบ Smart Key นะครับพร้อมระบบ Smart Entry เปิดปิดอัจฉริยะนั่นเอง เพียงแค่เราพกกุญแจใกล้ตัวเรานะครับ ระยะเอื้อมมือถึงเนี่ยครับ นี่ กระพริบหนึ่งครั้งก็คือสัญลักษณ์ของการล็อกประตูรถนะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะฮะเราจะทำการปลดล็อกเรา มาจากช้อปปิ้งถือของพลุงพลังอะไรก็แล้วแต่กุญแจอยู่ใกล้ตัวรถนะครับอยู่ในกระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้กระพริบ2ครั้งสังเกตที่กระจกมองข้างก็คือเป็นการปลดล็อกนั่นเองนะครับ เอกลักษณ์จุดเด่นต่อมาในรุ่น High นะครับก็คือ นี่ครับระบบควบคุมความเร็วคงที่อัตโนมัติ Cruise Control นะครับตรงนี้จะช่วยให้เราเนี่ยขับขี่รถโดย ไม่เมื่อยล้าในกรณีถนนโล่งเดินทางไกลนะครับเราล็อกความเร็วคงที่ได้เลย 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับควบคุมแค่พวงมาลัยไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเมื่อไหร่ก็คือกลับมา เข้าสู่โหมดควบคุมการขับขี่ปกตินั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับ เอกลักษณ์ความโดดเด่นของรุ่น High นะครับก็คือจะมีระบบแอร์นะครับแอร์เนี่ยปรับแยกอิสระในตอนหน้านะครับก็คือสามารถ control แบบอิสระต้องการ อุณหภูมิที่แตกต่างกันระหว่างผู้โดยสารตอนหน้ากับคนขับขี่นะครับครับผมสังเกตที่กระจกมองข้างนะครับจะมีในส่วนของระบบ ช่วยมองมุมอับสายตานะครับในขณะที่มีรถนะครับมอเตอร์ไซค์หรือว่าสิ่งยานพาหนะคันอื่นนะครับแซงขึ้นมาในจุดอับสายตา จะช่วยให้เราขับขี่แบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสัญลักษณ์ก็จะเตือนที่กระจกมองข้างเป็นไฟกระพริบนอกจากนี้แล้วนะครับจะมีเรดาร์นะครับ คอยตรวจสอบสิ่งกีดขวางจากด้านหลังมีมอเตอร์ไซค์มีรถคันอื่นๆนะครับ ถอยมาจากเขาเรียกว่า ขับผ่านทางด้านหลังซึ่งเราเนี่ยใส่ในเกียร์ R ถอยหลังอยู่เนี่ยความเร็วไม่เกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะมาเตือนที่กระจกมองข้างทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ในส่วนของแถมพูดถึงของแถมรถคันนี้นะครับ ของทุกอย่างที่เซลล์พจน์แถมให้ลูกค้านะครับบอกได้เลยว่าเป็นของแท้นะครับจากโตโยต้านะครับเพื่ออะไรเพื่อลูกค้าเนี่ยจะได้สบายใจเซลล์พจน์ก็สบายใจเองด้วยนะครับในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยใช้งานอยู่ต่างจังหวัดเกิดมีปัญหาด้านบกพร่องด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยเรารับประกันให้3 ปีแสนกิโลคุณลูกค้าเนี่ยเข้าที่ศูนย์บริการได้เลยสบายใจทั้งเซลล์ทั้งลูกค้านั่นเองนะครับซึ่งแถมอะไรบ้างมาพร้อมกับกันสาดข้างของศูนย์นะครับผม แท้เลยนะครับในส่วนของ สังเกตตรงที่ตรงนี้มันจะดูไม่ค่อยเห็นนะมันจะเป็นแบบฟิล์มนะครับกรอบรอมมือจับเป็นแบบฟิล์ม 3M นะครับ เป็นฟิล์มใส 3M ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ย request เป็นแบบใสนะครับจริงๆแล้วเรามีแบบสไตล์ Kevlar นะครับกรอบแบบมือจับโครเมียมแบบสปอร์ตนะครับแล้วแต่ความชื่นชอบของลูกค้านั่นเองนะครับ แล้วก็ นี่นะครับฟิล์มนะครับฟิล์มเนี่ยเป็น ฟิล์มยี่ห้อไฮคูเซรามิกเกรด Black Knight นะครับลูกค้าถามหลายท่านว่าเป็นเกรดของอะไรนะครับเป็นเกรดของ Black Knight ซึ่งเรามี warranty นะครับให้ถึง 7 ปีด้วยกันนะครับก็คือ สามารถเคลมกับบริษัทไฮคูเนี่ยตัวแทนสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับรับประกันให้ถึง 7 ปีนะครับใช้ไปยาวๆเลยสะดวกสบายใจนะครับ โอเคในสิ่งต่อมานะครับ ด้านหลังสังเกตดีๆนะครับจะมีแอร์ตอนหลังเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์โดดเด่นของรุ่นไฮเช่นเดียวกันนะครับ รับรองว่าเย็น ทั่วถึงทั้ง 5 ผู้โดยสารด้านในนั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวว่าซื้อรถคันนี้แล้วเนี่ย จะเดินทางไกลแล้วแอร์ไม่เย็นนะครับโอเคดูรอบคันกันเลยครับผม อุปกรณ์เดิมๆที่รุ่นอื่นมีให้รุ่นนี้ก็ยังมีให้อยู่เพราะเป็นรุ่นท็อปนะไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังเซ็นเซอร์หลังนะครับระบบความปลอดภัย นะครับ ต่างๆรุ่นนี้นะครับถังน้ำมันเนี่ย จุ 80 ลิตรรองรับตั้งแต่ B0 ถึง B20 นะครับก็คือ 80 ลิตรขับกันได้ไกลยาวๆเลยนะครับส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยมาพร้อมทั้ง ABS EBD BA VSC TRC และระบบออกตัวบนทางลาดชันนะครับรุ่นนี้ที่เราแจ้งไปแล้วช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้แน่นและหนึบยิ่งขึ้นนะครับขับขี่ง่ายแล้วก็นุ่มนวลแล้วก็มีระบบควบคุมพวงมาลัยแบบ VFC ก็คือ ปรับแปรผัน ตามความเร็วของรอบเครื่องยนต์นั่นเองทำให้ขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เคครับด้านในนะครับอุปกรณ์ของแถมเพิ่มเติมนะครับ กล้องบันทึกด้านหน้านะครับพร้อม Memory Card 32 GB ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนซิมการ์ดได้นะครับความจุรองรับถึง 256 GB เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์การใช้งานของกล้องนะครับซึ่งสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับดู บันทึกเหตุการณ์ได้จากมือถือนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายจริงๆนะครับเป็นของแท้เช่นเดียวกันจากโรงงาน Toyota นะครับแต่ติดตั้งที่ dealer นั่นเองมีกระบะ liner ด้วยนะครับโอเค liner ที่แถมเนี่ยนี่ก็แบรนด์ Toyota เช่นเดียวกันนะครับสัญลักษณ์โลโก้ Toyota ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับแข็งแกร่งลอนใหญ่นะครับ นี่ก็รับประกันให้ 3 ปีแสนกิโลนับตั้งแต่วันติดตั้งเช่นเดียวกันนะครับกระบะ liner แท้ของ Toyota นั่นเองนะครับถ้าเป็นรอยบิดเบี้ยว ไม่ เข้ารูปทรงยังไงเข้าไปเคลมที่ศูนย์ Toyota ได้เลยนะครับเรารับประกัน 3 ปีแสนกิโลก็จะเป็นในส่วนของ ชุดผ่อนแรงด้านหน้านะครับฝากระโปรงหน้านะครับเป็นแบบค้ำโช้คนั่นเองเห็นไหมครับเปิดใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับซึ่งปกติแล้วน้ำหนักฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะเนื่องจากว่าเราต้องการเก็บเสียงภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยให้มันเงียบที่สุดนะครับก็เลยผลิตในส่วนของชิ้นฝากระโปรงด้านหน้าแบบมีคุณภาพค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะนิดนึงนะฮะเวลาใช้งานง่ายนะครับเราก็แค่เพียงดึงลงมานะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับ ก็สนิทเรียบร้อยแล้วครับ ของแถมรายการต่อมานะครับ เรามีชุดผ่อนแรงด้านหน้าค้ำโช้คกันแล้วนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ เรามีชุดผ่อนแรงด้านหลังนะครับ ตรงฝาท้าย ผู้หญิงก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องออกแรงเลยครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ช่วยให้เราสะดวกสบาย ตอนขึ้นรถหรือยกของขึ้นนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะในการเปิดและปิดฝาท้ายนั่นเองครับผม ในส่วนของแพ็กเกจบำรุงรักษานะครับ เป็นมาตรฐานเดิมอยู่แล้วที่แจ้งไปตั้งแต่ทีแรกก็คือ ตัวรถเนี่ยเรารับประกันให้ 5 ปี 150,000 กิโล แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน ฟรีค่าแรงให้ 11 ระยะนะครับ ตั้งแต่1,000 โล แล้วก็หมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 ถึงแสนกิโล รับประกันกันไปยาวๆเลยนะครับ ฟรีค่าแรงนะครับ 11 ระยะนะครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็คือลดให้ 10% นะครับ นอกจากนี้แล้วบริการ T-Connect นะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินบนไหล่ทาง บริการเสริมจาก Toyota ไม่ว่าจะเป็น Smart Center ค้นหารถยนต์ เช็คได้จากมือถือนะครับ ตรงนี้ครอบคลุมนะครับ บริการให้ฟรี 1 ปี ครบฟังก์ชันทุกการใช้งาน ต่ออีก 6 ปีเป็น 7 ปีเนี่ย ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยบริการเสริมก็ยังใช้ได้งานปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Center ช่วยเหลือฉุกเฉินบนไหล่ทางนะครับ กดปุ่ม SOS ใช้งานง่ายนิดเดียวครับ คุ้มค่าจริงๆ แพ็กเกจค่าบำรุงรักษาในส่วนของ T-Connect นะครับ คันนี้นะนอกจากลูกค้าได้ประกันภัยชั้น 1 ไปแล้วนะครับ ดอกเบี้ย 0% 84 เดือน พร้อมอุปกรณ์ของแถมต่างๆ ที่ได้แจ้งไปนะครับ เรียกว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับ ห้ามพลาดกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ ดอกเบี้ย 0% 84 เดือนนะครับ ขยายต่อ จองและทำสัญญาภายในเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นครับผม part ที่2นะครับมาตอบข้อสงสัยข้อข้องใจลูกค้ากันว่าเซลล์พจน์เนี่ยทำงานประจำอยู่ที่สาขาไหนนะครับ ก็อยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ อยู่ใกล้กับวัดหลวงพ่อโตนั่นเอง หรือใกล้ห้างช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เมกะบางนานะครับไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องสงสัยโอนจองนะครับ เข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย 100%หลังจากโอนจองแล้วเนี่ยผมมีสัญญาจองรถแนบให้ลูกค้าเป็นหลักฐาน ใช้เวลาประมาณ 5-7 วันในกรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่จากไฟแนนซ์เนี่ยโทรนัดหมายเซ็นสัญญาลูกค้า หรือในกรณีลูกค้าอยู่ในภายในจังหวัดกรุงเทพและใกล้เคียงนะครับก็ประมาณ 1-2 วัน เจ้าหน้าที่ของเราก็บริการทั่วถึงแน่นอน ส่วนในการบริการจัดส่ง เรามีทั้งบริการขึ้นรถ slide on นะครับแล้วก็ขับไปส่งขึ้นอยู่กับเงื่อนไขข้อตกลง มีทั้งบริการฟรีและค่าใช้จ่าย ทักถามเซลล์พจน์มาได้เลยนะครับ รับรองบริการทั่วประเทศไทยตามชื่อช่องโตโยต้าป้ายแดงโปรแรงทั่วไทยนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้แล้วนะครับรถรุ่นไหนบ้างที่เข้าแคมเปญดอกเบี้ย 0%นะครับ เรามีนะครับ พรีรันเนอร์รุ่น 2.4 Entry 2.4 Mid 2.4 High และ พรีรันเนอร์ Rocco ขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะ รถ 4x4 ไม่เข้าร่วมแคมเปญนี้นะครับสำหรับโปรดอกเบี้ย 0%นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรามีรุ่น Smart and Cool นะครับ 2.4 Mid ตัว 4 ประตูเตี้ยก็เข้าร่วมแคมเปญ 0% 84 เดือนเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วเนี่ย สำหรับแคมเปญเนี่ยผมคิดว่าแคมเปญของเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมเนี่ยเป็นแคมเปญที่ดีที่สุดตั้งแต่จัดแคมเปญมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ กำลังตัดสินใจหารถใช้ช่วงปีใหม่ หรือว่าไม่ต้องไปรองานมอเตอร์โชว์หรอกครับ จองออนไลน์ผ่านเซลล์พจน์คนนี้ก็ได้นะครับ ได้แคมเปญเหมือนกันนะครับแคมเปญมอเตอร์โชว์แคมเปญดีที่สุดนะครับ ดอกเบี้ย 0% 84 เดือน จองและทำสัญญาภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คิดว่าลูกค้าทุกท่านเนี่ยคงจะ เริ่มรู้จักเซลล์พจน์มากขึ้น และก็สบายใจได้เลยนะครับ เซลล์คนนี้เนี่ยจะพร้อมดูแลให้บริการนะครับ ทั้งทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เซลล์พจน์คนนี้นะครับ แล้วก็มีแคมเปญดีๆนะครับ จะมานำเสนอ เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม